สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมได้นำในเรื่องของ การได้รับการยกเว้นมูลค่าฐานภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ของบุคคลธรรมดานะครับที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรม ได้รับการยกเว้นมูลค่าฐานภาษีอย่างไร นะครับ เกษตรกรรมก็อย่างเช่นการทำนาทำสวนทำไร่ ตรงนี้นะครับ ใน การยกเว้นมูลค่าฐานภาษีเนี่ยเป็นไปตามประกาศกระทรวงการคลัง และ กระทรวงมหาดไทยนะครับ ก็คือทั้งกระทรวงการคลังและกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาได้ออกหลักเกณฑ์และวิธีการยกเว้นมูลค่าของฐานภาษีที่ดิน หรือสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งเจ้าของเป็นบุคคลธรรมดานะครับ และใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรม ก็คือการทำการเกษตรนั่นเอง นะครับ ซึ่งในรายละเอียดนะครับคุณผู้ชมในข้อ2เนี่ย เขากำหนดเอาไว้ว่า กรณีบุคคลธรรมดาซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรม ภายในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดไม่เกิน1แปลง ให้นำมูลค่าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนั้นหักด้วย 50 ล้านบาท หากมูลค่าของภาษีที่ดิน นะครับ หากมูลค่าของฐานภาษีที่คำนวณได้ดังกล่าว มีมูลค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ0ให้มูลค่าของฐานภาษีดังกล่าวเท่ากับ0นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่าบุคคลธรรมดาเนี่ยที่เขามีที่ดิน สมมติมีที่ดิน1แปลงนะครับ ในเขตอบต.เทศบาลเมืองพัทยา แล้วปรากฏว่ามูลค่าของ แปลงที่ดินที่ทำการเกษตรเนี่ยตามราคาประเมินที่หน่วยงานราชการเขาประเมินนะครับ มูลค่าไม่ถึง50ล้านบาท ก็คือไม่ต้องเสียภาษีนั่นเองนะครับ หากมูลค่าฐานภาษีคำนวณได้ดังกล่าวมีมูลค่าน้อยกว่า หรือเท่ากับ0ให้มูลค่าของฐานภาษีดังกล่าวเท่ากับ0นะครับ ก็คือถ้าไม่ถึง50ล้านบาทคือไม่ต้องเสียภาษีนั่นเอง ต่อมาในข้อ3นะครับ กรณีบุคคลธรรมดาเป็นเจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรม ภายในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เดียวกัน มากกว่า1แปลง จะแตกต่างจากข้อที่2นะครับ ในข้อที่2คือแปลงเดียว ส่วนในข้อที่3เนี่ยมากกว่า1แปลงก็หมายความว่า ในตำบลนั้นๆในอบต.ในเขตเทศบาลเนี่ยคุณผู้ชมมีหลายแปลงเลยอยู่คนละที่กันนะครับ ตรงนี้เขาให้นำเอามูลค่าที่ดินสิ่งปลูกสร้างนั้นเนี่ยเอามารวมกันนะครับ แล้วหักด้วย50ล้านบาท โดยให้หักมูลค่าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแปลงที่ มีมูลค่าสูงที่สุดก่อน เพราะว่าราคาประเมินอาจจะไม่เท่ากันอยู่ที่ทำเลใช่ไหมครับ อันไหนสูงสุดให้หักก่อน แล้วหักมูลค่าที่ดินสิ่งปลูกสร้างที่มูลค่าสูงรองลงมาตามลำดับ หากมูลค่าของฐานภาษี ดังกล่าวมีมูลค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ให้มูลค่าของฐานภาษีดังกล่าวเท่ากับศูนย์ ก็คือถ้ามันไม่ถึง 50 ล้านบาทเนี่ยหักแล้วก็ยังไม่ถึง 50 ล้านอยู่ดี ตรงนี้คุณผู้ชมก็ไม่ต้องเสียภาษีนั่นเองนะครับ นี่คือ หลักเกณฑ์วิธีการยกเว้น มูลค่าฐานภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งเป็นของบุคคลธรรมดา ที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นแปลงเดียวหรือหลายแปลงก็ตามเมื่อนำมารวมกันแล้วเนี่ยถ้ามูลค่ามันไม่ถึง 50 ล้านบาทคุณผู้ชมก็ได้รับการยกเว้นภาษีนั่นเองนะครับ